เอาละครับผม สวัสดีครับ มาเจอกับกันอีกครั้งหนึ่ง กับหวยลาว เหมือนแนวทางหวยลาวนะครับ ต่อไป หวยลาว วันพฤหัสก็จะมีหวยลาวเนาะ วันจันทร์กับพฤหัสสองมือครับ หวยลาวมันจะออกหกโตครับ หกโตนี่เขาบ่รู้ว่าในเว็บ มีคนคอมเมนต์ว่าในบางเว็บก็ออกบ่คือกัน อาจจะเอาห้าโตสี่โต แต่ตอนนี้คือว่าหวยลาวออกหกโตแล้วเด้อครับ หกโตคือหวยไทย ถ้าห้าโตมันจะถูกง่ายความรู้สึกนะครับผมเนาะ ถ้าหก ถ้าหกโตนี่ มันเอายากคือจังหวยไทยนะครับ เอายากคือจังหวยไทย หวยไทยรอบที่แล้วตองเจ็ดเนาะ ตองเจ็ด ศูนย์สองแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดงวดที่แล้วเฮาที่ว่ามาแบบนี้หลุดไปเลยแหละครับผม มา มาเบิ่งงวด ยี่สิบเอ็ดมกราวันพฤหัสนี่ครับผม ตัวเด่น สามกับหนึ่ง สามกับหนึ่งครับ สายหลุด สายหลุดครับ หนึ่ง ฟันธงไปที่หนึ่งครับ มาตัวเน้นครับ หนึ่งสาม กับ สามเจ็ด หนึ่งสาม สามเจ็ด ตัวแดง หนึ่งจับคู่ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก ไปต่อกันเลยครับ สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด แปดตัวครับ หวยเล่าแปดตัว สายหลุด หนึ่งครับ หนึ่งฟันธง ฟันธง เอามีโตมาฟันครับ มันถึงจะขาดเนาะ มาจับสามตัว โอ้แมวโดนกัดมา อยู่ขาอยู่แขน มา เก้าสามเจ็ด สามสามเจ็ด เก้าหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามจัดไปครับหวยลาว หวยลาวเดี๋ยวจะได้ไปหายาไปทา แมวโดนกัดมากครับ มันจะมีตัวหนึ่ง มาชอบมากัด นี่แหละเขาก็บ่อยากปล่อยแต่เขาเป็นหนุ่มเขาต้องออกมาจากบ้าน เดี๋ยวเราไปหายาทาให้แมวก่อนครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากให้กำลังใจหวยลาวด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย รับชมหวยลาวหรือไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม